วันนี้พามาชม ยังเป็นแม่น้ำนะครับเนี่ย เราอยู่อีกฝั่งแม่น้ำหนึ่ง หรือว่าจะเป็นของ ภิรมย์พารารีสอร์ทหรือเปล่าครับ ไม่แน่ใจนะครับ เป็นไง ไปไหนแล้ว
ว่าช่างเขาพักค่ะ
พักเหรอ
ไม้ปูลงแล้วก็พักผ่อน
ดินเขาดีนะข้างในเนี่ย
คะ
ดินดีมากนะข้างใน มันประดูนะเนี่ย
ไม่ใช่จ้ะอันนี้
ฮะ
ไม่ใช่
เรียกอะไร
เขาเรียกอะไรอ่ะ ไม่ใช่ประดู่อ่ะ
เนี่ยลูกมันเนี่ย ชิงชันเหรอ
ต้นอะไรไม่รู้อ่ะแต่ไม้มันเปราะมากเลยนะ
ฮะ
ไม้มันเปราะมันพังอ่ะมันเป็นไม้ข้างในมันเป็นพวง
ลูกมันเป็นพวง
ก็หนูว่าจะให้หมูมันโทรถามมาหาพอดีเลย
ลูกเป็นพวงใช่ไหม
ใช่อ่ะ
ลูกมันเป็นพวงใช่ไหม
มันจะเป็นเม็ด ร่วงแล้วเนี่ยมันร่วงมาแล้วมันก็จะ
เออร่วงแล้วก็เกิดใช่ไหม
ใช่จ้ะเดี๋ยวหนูจะเอามีดมาฟันฟันให้โลกเลย
นี่มันคืออะไรมาก่อน ฮะ
เห็นแฟนหนูก็บอกว่าต้นอะไร สภาพเขาเอามาลงไว้
ไม่มันเป็นอะไรมาก่อนนั่นน่ะหลังคาน่ะ
อ๋อมันเป็นที่ดูค้างคาวค่ะเป็นแหล่งท่องเที่ยว
เหรอ
ข้างในมีศาลาอยู่แล้วก็เดี๋ยวต้นเนี้ยหนูจะเอาลงนะ
ไหน
เนี่ยมันตายแล้ว
เออตายไม่ต้องเอาไว้
จ้ะเขาจะเอาลงให้
ไอ้หูกระลอกหูกระเลิกก็ไม่ต้องเอาไว้หูกระจง
จ้ะ
หนอนเยอะ
ใช่หนอนทั้งนั้นเลย
โอ้นี่ครั้งแรกนะฉันมานี่
ข้างในมีศาลาอีกหลังนึงนะ
เหรอ
ศาลาข้างหลังเนี่ยหลังทางเดิน
ไหนค้างคาวอ่ะ
ค้างคาวย้ายไปอยู่นู่นหมดแล้วจ้ะ
มันไม่นอนนี่เหรอ
ค้างคาวอยู่ตรงที่มหาไปบิณฑบาตอ่ะ
เออเห็นอยู่ตรงป่ายางนั่นนะ
ใช่อยู่ข้างหน้าบ้านป้าแตน
ท่านจะเต็นจะเต็น
แล้วก็ต้นเนี้ยเดี๋ยวหนูจะเอากิ่งเล็กๆๆออกมันจะได้ดูสวยไง
ดีมากดีมาก เยี่ยม
เขาจะแต่งสวนให้พร้อมเลย
อนุมัติ